เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี โดยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และภาคีเครือข่าย พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธา ได้มอบเวชภัณฑ์ ถุงยังชีพ และข้าวสารอาหารแห้ง จำนวนกว่า 10 ตัน แด่คณะสงฆ์เมืองเมียวดี พะอาน สกาย ย่างกุ้ง และรัฐเมาะลำไย สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ณ อาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สำหรับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี พร้อมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และภาคีเครือข่าย มีความห่วงใย พร้อมมีความยินดี ถวายข้าวของเครื่องใช้ พร้อมเวชภัณฑ์แด่พระสงฆ์ สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา และขอส่งแรงใจให้ผ่านสถานการณ์โรคระบาดไปได้ด้วยดี จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ได้เยี่ยมชมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ จุดลงทะเบียนสมัครธรรมทายาท บริเวณมหารัตนวิหารคต 30 ซึ่งก่อนที่ท่านจะไปเยี่ยมชมไซต์อบรมต่างๆ คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายยังได้ถวายความรู้โปรแกรมเว็บไซต์ของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข แด่พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี จากนั้นเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีก็ได้เมตตาเยี่ยมชมพื้นที่อบรม ไซต์ 2 ณ มหารัตนวิหารคต 11 ซึ่งภายในพื้นที่จะมีจุดพระพี่เลี้ยง ได้ชี้แจงกฎระเบียบต่างๆ ให้กับธรรมทายาท ซึ่งการมาเยี่ยมของท่านในครั้งนี้ นับเป็นขวัญกำลังใจอย่างยิ่งต่อทีมงานดำเนินโครงการค่ะ